ในวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น ณ ห้องสมุยอาคารสุราษฎร์ธานี โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสริมศักดิ์วิสาลาภรณ์ นายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ รองศาสตราจารย์จิตนาบุญบงการ ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์วรเวชจันทรศรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติทฤษฎีคุณ ดอกเตอร์ชวลิตหมื่นนุช รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนารัตน์ปานมณี ท่านอาจารย์ประณีตดิษยสรินทร์ผู้รับใบอนุญาต และดอกเตอร์วิทยวัฒน์ดิษยสรินทร์สัตยลักษณ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมไปถึงคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่อีกด้วยค่ะ ในการนี้คณะกรรมการสภาและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแด่ ดอกเตอร์ชวลิตหมื่นนุช กรรมการสภาและที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ในโอกาสได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการการอุดมศึกษา